นะครับพวกเราโอ๊ตกลับมาอีกครั้งกับคลิป battle
วัดกาแต่เป็น
deck บูธ
ใส่ทำไม
เจอกับ
ช่วง อะไรครับ
ยึดช่อง
ยืดช่องอีกแล้ว
by Otsuuu เนีย Otsuuu เอสอาร์พี Otsuuu เอาฟิตวันนี้
ไปไหนแล้วอะ
ฮะ
เอาสูตรไม่รู้ไปไหน
Otsuuu เมโล
เป็นสามเม็ด
ติดโอเค
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยคัด
เอ้ย
cut cut
คัด
ไอ้เหี้ย
โอเค
โอเค วันนี้จะเป็น deck บูธไฟนอลเบิร์ดเจอกับดาจีเวล
match up พีชเมลเทน
พีชมอน
เจอกับฮาสมะมิจิรุโคตรเบียว
จะเป็นยังไงก็ stand up
พีชเมลเทน
ประกาศ
เหมือนในการ์ตูนเลย
ไปละ
อ่ะ
อ้าว
อ่ะงั้นเราแวนการ์ดเอาเทิร์นจบ
ดิบลอสอินโนเซนต์แมน
ไม่รู้ที่อะไร
ก็นั่นนะ
นี่ไอ้ผ่านแล้ว
จีวิลคอเดินจั่วครับทิ้งนี่เลกาลิน
เฮ้ย ไอตัวอะไรเนี่ย
นะ
ไฟเลกาลิน
เฮ้ย
ควรจะ
เฮ้ย
อย่าเหี้ย
ตีได้เหมือนเดิม
ขยะ เริ่มหลังจั่วหนึ่ง ถอยลงมา
เหี้ยจำจำไรจำไร
โซชาร์จเอื้อฮิวทิกเกอร์สามเอเนจี
เหี้ยพูด เหี้ยพูดเล่นดัสเตทไอ้สัส
แล้วก็จีโตมโจมตีหมื่นสี่ที่แวนการ์ด
โอ้ย โนกาด
ไดทิกเกอร์เช็คก็
เอ้า
ฮิว
ทำอะไร
เออจบเธอ
จั่ว
ว่าตำแหน่งของคุณหายไปไหนแล้ว เคสดักสเตทคุณหายไปไหนแล้ว
หนียังไงอ่ะ
เคดักใส่ผมไปเที่ยวญี่ปุ่นครับ
ทิ้งอีกนิดครับ
เฮ้ย แปลว่ามีหุ่นฟาง
ก็
โอ้ย ผมโดนแห่
ผ่านเลย
ผมให้หมื่นห้าครับ
กูเสิร์ฟ
พลังข้างจั่วครับ
อุ้ยโอ้โห
โอ้ยมันเป็นนะ
ยี่สิบสามครับ
มีอะไรเสิร์ฟเซลอ่ะ
อย่างนี้ขอสองหมื่นไม่ไกลครับ โอ้คิริโค
ผ่านครับ
สามจีครับ สแตน รอ
เนี่ยพี่เฮกเฮกที่มือมันชนะ
ทิ้งมือวันนี้
ไม่ถือนี่อยู่เลย
ไลท์
รอไอ้เหี้ยนั่นอยู่
อ่ารีชาร์จสกิลเอามันเข้าโซ่จหนึ่ง
เออแล้วพูด
แล้วก็สกิลของไอ้หนุ่มคนนี้บอกว่าจะใส่จะสามจี้โดดคอ
ไอ้ตาตกตาเลย
โดดคอแถวหลังเท่านั้นนะ
เมื่อกี้อ่ะไอ้เหี้ยตัดดีเลยเว้ยมันมันมันได้มันมี
คอวันนี้ครับ
เออเราเผากันนะไม่จบ
บอกว่าเมื่อลงถ้าแวนเป็นดิบลอสจ่ายสามจี้เปิดกองเจ็ดใบ
เตยแบบหวานไอ้เหี้ย
ห้าหกเจ็ด
ไม่อยาก
คอได้หนึ่งใบแล้วหนึ่งใบเข้าโซ
ตีเมื่อกี้
เอาคนนี้คอเข้าโซแล้วคนนี้คอ
ก็
เอ่อ คอตรงนี้ด้วยแล้วก็เมื่อลงครับ ถ้าแวนเป็นเดบลอสเอาเดบลอสจากดอกหนึ่งใบเข้าโซ
อืม
บวกห้าพันถ้าไอ้ฝั่งเป็นเกรดสามจะบวกหมื่นแต่จบเทิร์นนี้ต้องตาย
โอ้เลข โอ้เลขหรือที่อะไรน่ะ
คอแบทเทิลหนึ่งหมื่นที่แวนการ์ด
โอ้โหขอไปเยอะเชียร์มาครับมาครับมา
หมื่นแปด
คุณไปรับเลย
ไหลเช็ค เออมาแล้ว
เช็คคิดเข้าทิกเกอร์ผ่าน
มาดูแล้วมาดูแล้ว
เข้าอยู่สองหมื่นสามขอห้าพัน
มาครับ
โอเค จบเทิร์น
แลนดอ
วันนี้ตาย
ทิ้งครับตาติโอไล่ดาเจเวล
魔法竜ドラジュエルドにライド。
มันตั้งแล้วอย่างนี้แหละ
คิว อ่าเอาเป็นไลน์ๆก่อนโซชาร์จครับ อุ้ยเก่ง ก็เกตต่างกันสามเกตตัวหนึ่งเกตน้องซาติโอตัวหนึ่งเก่งขนาดนี้
เข้ามาไอ้กูเปิดลอง
เทควันครับข้อหนึ่ง
ชาร์จทิกทิกเกอร์เฮ้ย
ปึ๊บสองสาม
โอ้โห ชาร์จโคตรคม
ตัวหนึ่งครับ
อะไร
ชาร์จคมขนาดนี้ผมนึกว่าดาบ
ต่อครับสามจี้ครับ
มุกอะไรของกูวะ
ตัวหนึ่งใบข้อ
ไปมา
รอสามปีเพื่อ skill สามจี้จวดนะครับ
ชาร์จ
โดนโดน
ล็อกอากูลของเรา
โดนโดน
โคอีนิส
เฮ้ย
ขอได้หนึ่งใบขอครับ
เฮ้ย โดนละ
ไม่หลบ
ให้ลีออสฮากูโจมตีสายแวนการ์ดครับหนึ่งหมื่น
อ่าผมขอ intercept ครับหมื่นห้า
อ่าหนึ่งหมื่นแปดพันครับ
ผมให้เป็น draw text ครับ shield บวกห้าพัน
ไอ้สัส
อากาศโจมตี
เรียกแบบเรียกมังกรทอง
คิว
สี่โซ
สี่โซครับ
เกรดแตกต่างกัน ปรับเหลือหนึ่ง
ขอพลังปรับเหลือหนึ่ง
เป็นไอ้นี่เลยกลิตเลย
สกิลเวนนี้ครับเข้าโซ
ไอ้
โซอีกนิด
ไอ้ซื้อมา
โจหนึ่งก่อน มันต้องโจหนึ่งก่อน
ก็ตัวหนึ่งก่อน โอเค แล้วก็ตัว
อ่า
เป็นไอ้นั่นไอ้ไอ้เกมเขียวอะ
แล้วก็ลุกตัวที่ยัง
ปุ๊บ
ตัวที่ อ่าต้องลุกเออ
ว่าเธอนี้ไม่มีการลุก
ไม่มีการลุก
แล้วก็สกิลของรีว่ากูข้อ
ดีดารากูล
ไข่ละโมบ
หนึ่ง ลุก
ไม่สนในฝั่งว่าเป็นเกรดอะไรเข้าเลยครับ
เช็คกดไว้ทิกเกอร์
แต่แต่ ไม่ไม่อยาก
บอร์ดครับ
ไม่เจ็บ
โอ้ย
บอร์ดครับ
no trigger ครับ
หมื่นครับ
ไม่ป้องกันครับดอพลังข้างครับ
เรื่องเรื่องอย่าง
จัว
โอ้โหเรื่องขนาดนั้นเลยเหรอได้ดิให้
ไปออกกันครับไอ้ยโห ได้โชว์ของละ
ผ่านแล้ว
เข้า turn สามนาทีจัวหนึ่ง
ครับ ไหนขอชิมลางหน่อยสิบลูสเนี่ย
ทิ้งมือหนึ่งใบ
อ๋อ
ทิ้งคนนี้
ได้ถือ
ride
นำไปเหรอ
ดีบลอสไวโอเลนบรูซ
俺のターンドロー轟け爆音止まらぬ衝撃立ちふさがる者そのことごとくを粉砕するライドダンジディアブロス・Viamance Bruce。
เอ้ยเวียมานโทษจำผิดบ้าง
เวียมัน เวียมันดี
โอ้โห ไม่ได้เล่นนาน โทษดีครับท่านผู้ชม
เอ็มเรียนเอ็มนะพี่
ผมขอทำการ call คนนี้ครับ จ่ายสาม energy เปิดกองเจ็ดใบ
ทีเอฟคนจับแม่งทีเอฟมันมีเป็นยี่สิบอันดับ
รีบกอง โอ้ยไอ้นี่ก็กิ้งเก่งจังเลย
เชื่อได้ว่ะแต่ไม่รู้ด้วย
โอ้
รู้มันจากมีหลายเด็กเกิน
ห้า หก
ไปช่วงแบบว่ามันแพ้กันชนะกัน
เจ็ดอ๋อนี้เข้า soul ครับ อันนี้ call ลง rear
ชนะ ไอ้ถ้าสมมติผมเจอเด็กอะไรวะเช่นไนโดใช่ปะผมชนะมากเลยพอเด็กมันเบาแล้วไดโรสมันชนะมันเก็บ
เฮ้ย อืม จากนั้นก็ call คนนี้
เพลินอ่ะ
นี่โชว์ของใหม่
เก็บต่อไปอ่ะ
มาอีกแล้ว
เก็บเดียบลอสเข้า soul ครับรอบนี้อีกฝั่งเป็นเกรดสามบวก
ไอ้
เจ้าของช่องอ่ะ
หนึ่งหมื่น
นะเจ้าของช่องเหรอมันอืม
เออพักร้อนพักร้อน
เอาใส่มาดี
พักร้อนดิเขาเนี่ยแม่งอัพสตอรี่อยู่
อ๋อ
ติดตามได้ที่ IG Otsuuu เมโลนะครับ ลองไปดูว่าเขาทำอะไร
พักร้อนในตัวเย็นนี้
โอ้โห
แนบ
โอเค skill ของ Vanguard ครับ เข้าไป battle phase ติดสถานะ Final Burst ตัวนี้บอกว่าถ้าติด Final Burst จะ boost ได้ครับ เอ้ยบวกห้าพันแล้วก็ถ้า Final Rush จะ boost ได้
อะไร
โอเค วันนี้บอกติด Final Burst จะบวกหมื่น
ตกโอเวอร์ไปกับมึงเลยสัส
battle ครับแปดเอ่อหนึ่งหมื่นแปดพันขอหนึ่งหมื่น
อุ้ยไม่เอาไม่ให้บอด
สองหมื่นที่ Vanguard
โอ้ยไม่เอาอะคีพลังเออสักนิดสักหน่อย
เฮ้ย เอ้ยจบ battle skill ของหลัง
เออ
van ครับ retire rear guard สองใบแถวหน้าโจหนึ่ง แล้วก็ลากแถวหลังขึ้นไปโจมตีจีโตมความหนึ่ง
ติ๊กเกอร์ด้วย
ชาร์จได้สองใบแล้วบวกแปดพันอืมคนนี้ แล้วก็คนนี้
เฮ้ย คุณก็รู้ที่นี่แบ็คเอาท์ไอ้เหี้ย
skill นี้ เก็บเข้า soul บวกหนึ่งหมื่นอันนี้บวกแปดพันจะเป็นกาไหม
เฮ้ย ไม่การ์ดโอ้
เอ้ย
ปวดบอด
วันนี้โจมตีสองหมื่นแปดขอหนึ่งหมื่น
โอ้ยเฮียจ่ายยากจังเว้ยเจ็บสองละเจ็บสองข้างไปเลย
Vanguard ตอนนี้ยังตีไม่เข้า skill ถ้าติด Final Burst ความหนึ่ง stand คอลัมน์ระบบตัวละห้าพัน
วันนี้กูชนะคนเดียว
แล้วก็ skill ของ ของของจีโน่มั้งสักอย่าง soul blast สองใบ
สีโน่นวะ
stand ตาม dam ทุกๆสองใบ stand ถ้า stand ครบสองบวกตัวละห้าพัน van ไหลเข้าสองพันหนึ่ง
อะ
โอ้โหสามแปด
สามหมื่นแปด
สามแปดสองได
สองร้อยแปดต่ออะโอ้ยห่างเยอะ
เฮ้ย โอ้โหสี่หมื่นสาม over เข้า
โอเวอร์เข้าครับ ขอหน่อย
ไหน trigger check โอ้ no trigger second check draw trigger ครับ พลังให้จีโน่บวกหมื่นโจหนึ่ง เอาคนนี้ตีอ่าสตาร์ทอ่ายี่สามสามสามสี่สามสี่หกครับ
โอ้โห เลขหรือเหี้ยอะไรเนี่ยสาม
คนบวกหมื่น
อีกสองพันก็สี่แปดแล้วด้วย
มันไม่มีไงมัน dam สี่เพ dam ห้า
อ่าพีจีพีจี
จีโน่โจมตีอ่าสิบแปดบวกสามหมื่นสี่สิบแปด
เอาไปเถอะ
โอ้โหยติดไม่ลง
ทิ้งครับ
จบ turn ครับ run ทีละเทคครับ จีโน่ครับ เข้า soul ครับ ถ้าติด Final Rush เอา normal ใน soul หนึ่งใบขึ้นมือเมาชิวมือผมขึ้นมือก่อน
โอ้โห
แล้วก็ skill นี้จบ battle retire ตัวเอ้ยจบ turn retire ตัวเอง ถ้าเกิดมีถูก retire แล้วยังไม่มีการหงาย dam ใน turn นี้ soul blast หนึ่งหงาย dam หนึ่ง
โอเคครับ
จบ turn
เฮ้ยเก่งจังอะ
แซนดอไล
แน่นอน Peach Mountain ยะโมโมยามะ
ดาเจเวลอิกนิส
いざ目覚めよ。魔法神竜ドラジェルド・イグニスにライド。
โอ้ย มังกรหมานที่แท้จริง
มังกรมัน
เอาละเอาละ
เอ้ยมังกรมณีมานที่แท้จริง
มันนี่ แล้วสรุปมันนีมานี่ชื่อแม่ใคร
เอ้ย ไม่รู้เอ้ยผมจำชื่อผิดก็ไม่รู้
พอครับอาติโอ
หุย
อ้อมหนึ่งครับตัวหนึ่งครับ
เก็บดอกสองใบเข้าโซเกตแตกต่างกัน
คุย
โอ้เฮ้ย เมดอะไรอีกหนึ่งใบครับ
อันนี้เลยลูกแล้ว
ถ้าผมรอดไปได้แล้วก็
พอได้นะ
เป็นแนวแล้วกัน
รอดได้ยังไง ห้าเวฟรอดยังไง
พอครับ
โอ้
ครับหนึ่ง
ย
อ้าวไอ้เหี้ยผู้เล่นดาวสเตทไอ้สัตว์
โอ้ยโอ้ย ช็อตไฮไลท์
ไอ้เหี้ยผู้เล่นดาวสเตท
ช็อตไฮไลท์โอ้โห
ไอ้เหี้ยเล่นเป็นแน่นอนอย่างนี้
ย
ผู้เล่นนักสเตทโดยเฉลี่ย
ใจทักซี่ครับตัวหนึ่ง
ไม่ได้เล่นตาช่างทำไมมี overcharge อะครับ โอ้ชิบหายแล้ว กูไปขำเขาไอ้เหี้ยจะตายแล้วเนี่ย
แรกๆขำ
โอ
แรกๆขับหลังๆแข็งแน่มึง
้ย
เจอลงตัวเดียวไปชิบหาย
บวกหมื่นห้า
อ่าสกิลและบัตเทิล
เก็บดอกสองใบ
เรามีศูนย์
เกียร์แตกต่าง มีศูนย์แล้วดิชาร์จมาได้
สองก็เอาสาม
โอ้แถวหน้าหมื่นห้าดีดอทอากูลเมื่อตีโซเกตสี่แตกต่างกันบวกหมื่น
โคตรแรง
โอ้ ย จะตายแล้ว
ห้ามโอเคอ่าเบาๆกันสี่สาม
เบาตรงไหนครับ สองหมื่นแปด สามหมื่นแปดตีชิวหมื่นสี่หมื่นแปด
โอ้ตีครับ อ่าสองหมื่นห้าครับ ยัดกิจซีครับ
อันนี้
โอ
อันนี้เบาๆวะ
้ยสี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้าครับ
โนกาครับ โอ้พีจี
กูตกโอเวอร์มากูจะขำลั่นเลยเมื่อกี้
โอ้ย ต้องหวังพึ่งฮิวสินะ
สามสิบแปดครับ
ドラジュエルド・イグニスでヴァンガードにアタック。スキル発動。ソウルから異なるグレードのカード5枚をソウルブラストすることで相手後列のリアガード全てを退却し自身のクリティカルプラス1。さらに相手前列全てのパワーをゼロにする。燃え盛れ五色の魂。
สองห้าเช็ค
skill อะ soul blast ห้าเกียร์แตกต่างกัน
ยิงแถวหลังหมดครับ
โอ้ย ปรับทั้งแถวหน้าเหลือศูนย์ชี้บวกหนึ่ง
ยิวครับเข้าโซ่ตัวหนึ่งใบลุกเดี๋ยวซากูเข้าหนึ่งลุก้
โอ ยเพอไปกาไปก่อน
อืมเดี๋ยวมันได้อยู่ทิกเกอร์
โอ้
โอ้โห
ฮิวดี
พลังให้รีดอสซากู
อันนี้ถือว่าเล่นเป็นนะ อันนี้เล่นเป็น
ยิวหนึ่ง
โอ
แต่ขั้นเช็ค
้ยฮัตมาพิจิรุอย่าทำแบบนี้
เช็ค
อย่าทำแบบนี้
พี่จ๋า
พี่จ๋า โอ้ย
นี้ ข้างนี้สี่หมื่นห้าข้างนี้
โอ้ยกูกาดยังไง
อ่าเฮ้ยเข้าโตปึ๊บเอาไปเลยสี่หมื่นห้าครับ
นี่ไงโอเวอร์
ของห้าหมื่น
หีเซแดนหีเซโอ้ดำปีเลยโอ้โหตายหน้าแวนด้วยโอ้ยก็จบไปแล้วครับสำหรับช่วงยึดช่องนะครับ EP ที่สองกับ deck Bruce
แล้วก็
Peach Mountain
แล้วก็ดาเจเวลครับ
ดาจิเวลนะครับ
ขอจากมาสเตอร์เด็กเซตเรียบร้อย
ใช่ นี่ของใหม่โคตรเจ๋ง เติมนิดเดียว full
นิดเหรอ
นิดนิดเดียวไหม
นิดก็แล้ว
มันก็ไม่กี่ใบเองนี่ แต่ใบละเท่าไหร่ <laughs> โอเคครับ ก็ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ด้วย
ขอบคุณสถานที่ถ่ายทำนะครับผม
ขอบคุณสถานที่ถ่ายทำครับ
ขอบคุณสถานที่ถ่ายทำนะครับ ร้าน Yellow Bee Card Shop นะครับ การ์ดเกม ร้านอยู่ที่บางประกอบ
สุขสวัสดิ์ยี่ห้า
สุขสวัสดิ์ยี่ห้านะครับ
ครับผมใกล้ๆโรงเรียนบางประกอบก็
ใคร ใช่ ใครอยากมาเล่นกับเราก็มาได้ครับ
ใครอยู่ใกล้ๆก็ มาได้
มีทั้งการ์ดไทยการ์ดญี่ปุ่นครับ มาเล่นด้วยกันได้ Welcome เสมอสำหรับวันนี้ก็ไม่เป็นไรแล้ว จะมี EP สามหรือไม่ รอดู
ไปดู
รอดูเจ้าของช่องอนุญาต
เจอกัน
บ๊ายบาย
เช้า